สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาดู ชุด ตู้นะครับ สองหมื่นห้าชุดนี้ สองหมื่นห้าพัน นะครับ สองหมื่นห้าพัน จะได้อะไรบ้างนะครับ สองหมื่นห้าพัน นี้คันนี้นะครับ ที่ลูกค้าเข้ามา จองไว้นะครับอันนี้ ก็คือเป็นยอดยอดชำระ จองเอาไว้ หนึ่งพัน นะครับก็เข้ามาติดตั้ง ที่ร้านนะครับวันอาทิตย์ ช่วงสายๆนะครับ ก็จะได้อะไรบ้างนะครับก็อย่างที่อยู่ในชุด บอกไว้นะครับก็คือชุดได้ preamp นะครับ preamp ตัวนี้เป็นเจ็ด band นะฮะ เจ็ด band เจ็ดศูนย์หนึ่ง หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ power สี่ channel นะครับของ M-Base ตัวนี้นี่มีขนาดกำลังขับอยู่ที่ แปดสิบคูณสี่นะฮะ อาร์ เอ็ม เอส แล้วก็สอง Channel Class D นะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส เหมือนกันนะครับ แล้วก็ซับสิบนิ้ว หนึ่งคู่นะครับ หกนิ้วแยกชิ้นนะครับรุ่น หกสองศูนย์ เอส อีกหนึ่งตัวแล้วก็จะมีตู้ไฟเบอร์กลาสนะครับของ Ford Ranger ให้อีก หนึ่งใบ แล้วก็ damp นะครับพิงโกที่เป็น butyl rubber นะครับตัวนี้สามารถทนความร้อนได้สูง ความเย็นก็ได้ต่ำมากกว่าลบสิบองศานะฮะ แล้วก็จะมีฟิวส์ที่เป็น ให้ไปอีกหนึ่งตัว รวมทั้งสาย อาร์ ซี เอ นะครับเบ็ดเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดเลยฮะ ตัวนี้รวมทั้งตัวที่เป็น เอ่อ เอ่อตัวที่ใช้ spacer ที่ให้ด้วยนะครับเพราะว่า spacer เนี่ย ก็มีความสำคัญนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในแต่ละจุดนะครับว่าการติดตั้งของใส่รถ Ford เนี่ยจะ อยู่ตำแหน่งไหนบ้างแล้วในแต่ละตัวทำยังไงบ้างนะครับ ก็คันนี้นะครับลูกค้าจองมาจากหน้าเพจนะฮะ หลังจากที่เราจัดชุดเข้าไปผมให้ดูก่อนเริ่มต้นเลยนะครับ ระบบ สายนะครับ สายเนี่ยเวลาที่ที่เราทำให้นะครับ ตัวฟิวส์ที่ผมบอกนะครับสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการ protect นะครับ หรือความปลอดภัย ของเราจะเน้นย้ำเป็นหัวข้อเบื้องต้นลำดับแรกๆนะครับ ก็คือกำลังไฟนะครับ ตัวนี้ฟิวส์นะครับ เราก็จะทำขา แข็งแรงนะครับ ตัวนี้ก็จะมีขาที่เป็นขาอะคริลิก จะเห็นได้ว่าเวลาที่เราทำทำการติดตั้งนะครับ เราก็จะไม่ ไม่ไป อิงกับตัวรถนะครับ ก็คือจะทำแยกลอยมาอิสระแบบต่างๆนะครับ ส่วนด้านในนะครับ อย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ของเราก็จะใส่สายท่อให้กันความร้อน หรือเวลาที่ ใส่เข้าไปในตัวรถ นะครับ จะมีการปกป้อง เพราะว่าเข้าไปในตัวรถเองเนี่ย บางทีเกิดสายไปโดน ตัวถังรถนะครับ หรือ <coughs> ที่เป็นอุบัติเหตุ อุบัติเหตุนี่เราห้ามกันไม่ได้จริงๆครับ เพราะมันเป็นอุบัติเหตุนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างบางทีเนี่ย ตัวโครงสร้างของตัวรถนะครับ เช่นเบียดสี อะไรต่างๆก็แล้วแต่ก็จะมาถูก protect ด้วยฟิวส์ ฟิวส์ไม่ได้ปกป้อง power amp นะครับ แต่ปกป้องของในเรื่องของสายที่ที่ ที่เราเอาไปใช้งาน เพราะฉะนั้นเวลาที่รถเกิดอุบัติเหตุ หรือใช้รถไปไปไปตามปกตินะครับ แล้ว มีการเสียดสีคือบางทีมันก็ บอกไม่ได้นะครับ เพราะนั้นในเรื่องของอุบัติเหตุเราก็จะต้องมีการโปรเทคเอาไว้ ก็การในเรื่องของความร้อน ถ้าไม่มีอุบัติเหตุก็จะพูดถึงในเรื่องของการการความร้อนนะครับว่า เอ่อ ใช้อายุยาวๆ ใช้งานยาวๆก็ได้นะครับ แล้วก็ <coughs> ต่อมา ต่อมานะครับ ที่ผมพูดถึง spacer เมื่อกี้นี้นะครับ จะเห็นได้ว่า เอ่อ ข้างนู้นใส่ยังฮะ อ๋อใส่ไปแล้ว spacer นะครับ ตรงเนี้ย ตัวเนี้ยนะครับ ก็คือตัว spacer เวลาที่เราถอดรถ เออขอโทษครับ เวลาที่เราถอดลำโพงเดิมออกเนี่ย ลำโพงเดิมเนี่ยเขาจะมี เป็นตัวเล็กนะครับ spacer ตัวนี้ของเราจะเป็น spacer ยางนะฮะ เดี๋ยวทำความสะอาดนิดหน่อย spacer ยางเนี่ยจะ มีอายุการใช้งานที่ นานกว่าไม้ปกติโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นใส่เป็นไม้นะครับ ตรงนี้นะฮะถ้าเป็นไม้เนี่ยก็จะ อายุการใช้งานจะสั้นนะครับ อายุการใช้งานก็จะสั้นแล้วก็ เอ่อ เรียกว่า ถึงไม่ต้องโดนน้ำนะครับเขาก็มีการ มีการที่จะเรียกว่า บวมกับความชื้นนะฮะ แต่ถ้าเป็น spacer ยางเนี่ยจะทนกว่านะครับแล้วก็ดูการเก็บสายที่เราเก็บ เราเก็บสายให้ตัวนี้นะครับ ก็จะมาใส่ถ้าเป็น Ford ตัว Ford Ranger ก็จะมาใส่กับ Conner ตัวเดิมนะครับเวลาที่ ที่ passive นะครับ passive ที่ ที่มากับตัว ลำโพงนะฮะเราก็จะเข้ามาทำการเก็บ เก็บอยู่ในแผงแผงประตู นะครับ ซึ่งเก็บเก็บกับภายในแผงประตูจะไม่ได้ไปอยู่ในประตูนะฮะเพราะถ้าเกิดว่าเข้าไปอยู่ในประตูเนี่ยความชื้นเอ่ยนะครับหรือ เรียกว่า เวลาที่เราล้างรถอะไรต่างๆเนี่ยโอกาสน้ำที่จะโดนกับตัวอุปกรณ์ภายในที่เป็นตัว passive ตัวเนี้ย ก็มีสูงเพราะฉะนั้นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ก็จะไม่ค่อยถูกกันกับความชื้นเราก็จะแยกสัดส่วนออกมานะครับอันนี้ก็เป็นช่างที่เริ่ม ทำเก็บเข้ามานะฮะ เก็บสายทำสายอยู่นะครับ ข้าง <coughs> ส่วน อันนี้พูดถึงไปแล้วนะครับส่วนเป็นลำโพงหลัง เนี่ยฮะอย่างที่ผมบอกครับ เนี่ยฮะอันนี้ลำโพงหลัง อันนี้เราก็จะใส่เป็นข้างหลังไปให้นะครับ แล้วเวลาที่เก็บ passive ก็จะ เหมือนกันนะครับเอาเก็บไว้ภายในตัวนี้จะได้ แยกชิ้นนะครับตรงนี้ก็จะมาใส่กับประตูรถนะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกครับตัวนี้จะได้เป็นลำโพงแยกชิ้นสองชุดนะฮะ ก็ชุดหน้าหลังที่ใส่อยู่กับประตูนะครับส่วน <coughs> ข้างหลังตรงก่อนที่เราจะใส่ตู้ครับ เทคนิคการทำ damp อันนี้ก็จะเป็น damp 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 ข้างหลังนะครับพื้น เพราะว่าตู้ตู้ไฟเบอร์เราเนี่ยครับเวลาที่ที่เราทำเนี่ยเราก็จะประกบ เข้ากันจะเห็นได้ว่าเทคนิคการ damp ของเรานะครับ ช่องนี้เห็นไหมฮะเขาจะ damp ทับกันเพื่อให้เป็นโครงโครงสร้างหรือว่าให้มันหนาขึ้นเป็นเหมือนคานอย่างหนึ่งนะครับ damp damp เพื่อที่จะให้มันแข็งแรงนะครับแล้วจะเห็นได้ว่า เห็น damp damp ที่เราทำเห็นไหมครับว่า มันจะไม่มีตาราง ซึ่งถ้าเป็น damp ใหม่ๆเนี่ย damp ใหม่เนี่ยมันก็จะมีตารางเป็นช่องเล็กๆๆๆที่เราออกแบบมาเพื่อ เช็ค เช็คในเรื่องของการทำงานได้นะครับว่า เอ่อเรารีด ไปสนิทแนบเนื้อกับตัวเหล็กได้หรือยังนะครับเนี่ยจะเห็นได้ว่าเสียงคนละจะเห็นได้ว่าเหล็กบางๆ เหล็กบางๆนะครับเคาะมานี่ไม่บางละ นะฮะ ตัวช่องตารางสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ย ถ้า damp นะครับถ้า damp เนี่ยเรารีด เรารีดแล้วไม่เป็นเนื้อเดียวกับตัวเหล็กเนี่ยเอามาแค่แปะๆเอาเฉยๆเนี่ย มันจะไม่เกิดความแข็งแรงหรือว่าใช้งานประโยชน์สูงสุดเพราะฉะนั้น damp ของเราเนี่ยนะครับอขอโทษครับช่างของเราเนี่ยนะครับก็จะ ต้องรีดตัวเนื้อเนี่ยให้สนิทกับตัวเหล็กนะฮะถึงจะได้ประโยชน์สูงสุด แล้วก็ไอ้เจ้าตัว butyl rubber เนี่ยจะไม่มี ไม่มีกาว ถ้าเป็นถ้าเป็นสีดำๆเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าเขามี มีฉีดมีฉีดกาวให้กับตัว damp เห็นไหมฮะแต่ของ แต่ของตัวเนี้ยของเราเนี่ยเนื้อกาวเนี่ยมันจะอยู่กับ ในเนื้อ damp เลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะใช้งานได้ที่เรียกว่าประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็ไม่เกิด กลิ่นนะครับไม่มีกลิ่น นะฮะไม่มีกลิ่นไม่มี เรียกว่า โครงสร้างบิดหรือว่าเปลี่ยนรูปได้ในขณะที่เจอความร้อนไม่เหมือนกับสีดำที่เป็น ยางมะตอยตัวนั้นก็จะมีกลิ่นนะฮะเพราะนั้นของเราเนี่ย จะเห็นได้ว่าเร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 าทำให้แต่ละจุดเนี่ยนะครับสายนะครับสายลำโพงที่เดินมาเส้นกับซับวูเฟอร์นะครับให้ดูนะครับเส้นก็จะแตกต่างกัน สายเองตัวตัวสายเองนะครับก็จะมี ก็จะมีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ คุณภาพเสียงเหมือนกันนะครับในแต่ละจุดที่เราทำให้เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองมาดูเนี่ยฮะสายอันนี้จะเป็นสายเส้นเล็กกว่า อ่าเทียบกันให้ดู เห็นไหมฮะสายเวลาที่ใช้ใช้กับตัวซับนะครับก็จะไม่เหมือนกัน ซับกับตัวกลางแหลมเราก็จะแยกใช้ที่เป็นสัดส่วนที่ที่เรียกว่า เอ่อ ตามการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดู กันอีกนะครับว่า ตอนนี้ตู้กำลังประกอบตู้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเสร็จปุ๊บเนี่ยคันนี้เดี๋ยวผมมารีวิวเสียงให้ฟังนะครับว่า คุณภาพเสียงออกมาจะเป็นแบบไหน เอ่อ ร้านเราอยู่ถามว่าร้านเราอยู่ที่ไหนร้านเราอยู่ชลบุรีครับ ชลบุรีตรง เลยแยกอ่างศิลามาประมาณสองกิโลครับ ชลบุรี วี เก้า อยู่ก่อนถึงเข้าบางแสนนะครับ เอ่อเดี๋ยวเราจะมารีวิวกัน ให้ดูอีกทีนะครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าถ้าทำออกมาแล้วเนี่ย ทำออกมาแล้วเนี่ย รถสี่ประตูเนี่ยรถเดิมๆไม่ตัด ไม่ตัดไม่ขยับเบาะไม่เลื่อนทุกอย่าง standard หมดเนี่ย วัด ดี บี แล้วเนี่ยจะได้สักประมาณกี่ ดี บี เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะลองคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเทสให้ดูนะครับว่ากำลังขับ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ กับ กลางแหลมแล้วลองวัด ดี บี ให้ดูนะครับว่า จะได้สักประมาณกี่ ดี บี นะครับ ชุดนี้ชุดที่จะติดนี้ราคาเท่าไหร่ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน ถ้วนครับ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง ชุดนี้นะครับก็คือมาจากใน หน้าเพจเราที่เราทำการ จัดชุดให้นะครับก็คือชุด สองหมื่นห้าพัน นะครับอันนี้เขาแต่ว่า ต้องจองเพราะชุดเนี่ยจะน้อยนะครับ ต้องจอง ก็เหลือน่าจะเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับสำหรับชุดนี้เพราะมีเข้าจองมาทุกวันนะครับส่วนข้างนี้ อ่าตอนนี้ ตอนนี้ช่างเขากำลังทากาวอีกอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะติด ติดแผ่นแผ่นพรมเพื่อให้ดูความสวยงามนะครับส่วน power amp นี่ power amp ที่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 บอกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Class D นะครับ เวลาที่เราเก็บสาย ก็จะเห็นได้ว่าเพื่อความปลอดภัยเหมือนเดิมอะครับ การเก็บสายอะไรต่างๆก็จะต้องอยู่ในความเรียบร้อย นะฮะ ของเราเองเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการ เกยหรือว่า จะเห็นว่าขาน็อตเบาะอยู่นี่ ขาน็อตเบาะอยู่นี่นะฮะ ถ้าเกิดว่ามันมีการล้นของตัวเบาะไปเนี่ยเราก็จะมีตีครอบนะครับเพื่อ อายุการใช้งานที่ยาวนานเพราะว่าอย่างบางทีเนี่ยครับเวลาที่ ตัวนี้ฮะสาย อาร์ ซี เอ ที่เรา ที่เราเสียบไว้เนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ตีครอบปิดเข้าไปเนี่ย หรือว่าบางทีมันล้นออกไปเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดความเสียหายได้เวลาที่เราวางเท้านะฮะเพราะนั้นเราก็จะ เก็บเก็บสายตามจุดต่างๆนะครับเพื่อ ความปลอดภัยนะฮะ เอ่อถามว่ารถคันหนึ่งทำกี่วัน ตอนนี้นะครับรถที่ทำเนี่ย เวลาที่เราทำนะครับ เอ่อคันนี้สตาร์ทกี่โมงอะครับช่างยังไม่ได้ลงสตาร์ทเวลา อ่าก็เราทำอยู่ประมาณไม่เกิน สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ย เราทำเราทำเป็นทีมนะครับ เราทำเป็นทีมขอโทษฮะเราทำเป็นทีมเพราะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่ารถคันนี้นะครับก็จะทำอยู่ประมาณสี่คน นะครับ เพราะนั้น ราคา อันนี้สายอะไร
สายลำโพงที่จะไปต่อ
แจ้ง หลังจากที่ในแต่ละจุดนะครับของเราเวลาที่เราทำเนี่ยนะฮะก็จะเห็นได้ว่าของเราเนี่ยจะมี
ว่า
เค พี ไอ นะครับอย่างเช่นการถอดประกอบเห็นไหมฮะ
แล้วเสียไม่ได้ต่อ
ช่างที่ทำถอดประกอบชุดตรงไหนนะครับเขาก็จะมาลงตามช่องนี้ให้เรา
ต่อแล้ว ต่อช่องเนี้ย เดี๋ยว
แล้วก็จะมีหัวหน้างานนะครับมาตรวจเช็คคุณภาพหลังการติดตั้งนะครับ อย่างเงี้ยฮะเอ่อเขาก็จะมาเช็คก่อนนะครับว่าในแต่ระบบ ใครเป็นคนทำตรงไหน นะครับอุปกรณ์ติดตั้งนะครับมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะ เราให้ดูก่อนเลยเครื่องเล่นใครเป็นคนทำ tweeter เสา A ซ้ายเสา A ขวาลำโพงคู่หน้าคู่หลัง ใครเป็นคนทำตรงไหนเนี่ยเขาก็จะมาลงนะฮะแล้วก็หลังจากที่ทำไปเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะมามีช่างมาตรวจเช็คในระบบ นะฮะของเราก็จะเป็น เค พี ไอ และหลังจากนั้นจะให้รถให้ลูกค้าเนี่ย เซ็นรับรถกลับไปนะครับตรวจสอบรถเสร็จ นะฮะชุดนี้เนี่ยของเราเวลาที่เราทำออกมาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ของเรารับประกันให้สองปีนะฮะทุกชิ้นงาน
ขวามือ
เพราะนั้นเองเนี่ยลูกค้าเองก็ไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะครับว่า ติดตั้งไปแล้วเนี่ยการรับประกันเนี่ย ใช้ไปไม่นานนะครับ จะเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สบายใจได้นะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ถ้วนครับชุดนี้ต้องจองนะครับเพราะว่าสินค้าจะค่อนข้างจำนวนจำกัดบริษัทให้มาไม่เยอะครับเป็นชุดโปรโมชั่นที่เราคุยกันกับทางบริษัทนะครับจะเห็นได้ว่าของเราเนี่ยจะเป็นวันแบรนด์นะครับสำหรับราคาแบบนี้ ช่วง บ่ายอาจจะสักประมาณบ่ายๆครับน่าจะเสร็จ แล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับขอบคุณครับ